เขาว่าเขาดีเซีงม Get ันเงินเปิดสีได้ออกกระบอกง่ายเขาเซียวมันร้ายเปิดสีขาใช่ขาหน้าขาไวมันกระบอกง่ายเกว่าเอาเขาเขาเขาจะเป็นคนบุญี่วะมันยอมซ้ำนระบสิบกระบอกสิบร้อยสิบต่อเราจะห้มันจบจบยกอนี้เรื่องถึงใจมันจบเร็วๆตัวว่าเอาก็นเถอะมีปัญหาลำบากไหมในหลวงมวยยอมพับอับเลยเราจะทำมันจบอันน์ว่า มูยอมหับในกระทําความผิดเหลกอ่ะถนาจะเห็ดก็ไปอีกเนาะโดยโดยขนาดไปอีกด้วยดีมคนห้านี่าจะไปอีกนม่นโมเมนว่า ที่โมเห็ดแต่ครอบครัวเฮาแน่บำว่อยากให้เห็ดกระเพลืบว่าอยากให้เห็ดอีกว่าสิห่อยอ่าบอกยอมเป็นยอมเป็นสั่นแรงคนนึงคือคนกูได้คนเก่งเนาะทางมันเป็นตีเป็นอะไรมันคือเก่งเป็นเคนว่าเช่นสิว่าเรื่องเงินปบบมกเข้ามาในสิบหลังสาวหลังกะเป็นคนบุ๋มเลยเหรอกับคนหน้าเห็นใจเขาดู ขอโทษขอภั้น้ำทุกคนนะที่น้่งเครื่องบสุภาปันใดทุกคนเลยนะน้ะ่นงเครื่องบสุภากันใดเพราะว่าเราเห็นทอดหนักที่้องไหนนะ สบายดีเด้อทุกคนเด้อบอสอยู่ภายในและต่างประเทศเนาะ,ะมีเรื่องอะไรบ,บ้างเพราะว่าลุงแก้วโทรมาฮัลโหลสบายดีลุงแก้วโดยสบายดีลังอัดคลิปลุงแก้วโดยเป็นอะไรลุงแก้วมียังไง เรื่เงที่นี่กยังโบสถ์บุหอบอกบขาบอเจ้อท่านก็โทษต้องเหน่เขาเลยเพราว่าเขาเมื่อกี้อยากไปเขานี่วางมือปล่อยกัดขังอู่เขาทำแมเขามาหาเจ้าบอาเขามาแบบไรเขามาเขามาแบบไรมาอ่อนมาอ่อนยรอมบอสาอ่อนย้อมตัวกันหามาอ่อนมาย้อมบอเมาอ่อนมาย้อมมาขอโทษ ขอโทษที่าทำลงไปยมิดลูกขกับขยมับผิดวาลูกขากรทํำโดยทำทำทำตบหับพันธุ์หับหับเปนปืนนั้นแต่ว่ามันเปน,นปืนพรอมเหมืนว่าในยิงนะอุแท้แต่มาทงลูกมาขอโทษเนาะมาหับมายอมหับคิดโดยแล เราไปขอเอารถไปขอเอาน้ำน้ำเขาอยู่ห้องสี่ลูกค้ามาขอกระเป๋าเขาเนี่ยเราจะโดยโดยอะไรตำรวจเพราะตอนนั้นอะลรเจ้าหน้าที่ตำรวจเรื่องคดีมันคดีกันยังวันนั้นในมืัอนี้วันนั้นประสานงานกับเพิ่นว่าตะกี้โอ้ยุ้ยคือเจ้าแล้ว์ตัวประสานงานกับเพิ่นเพิ่นสืบแล้วว่าเพิ่นไปน้ำเพิ่นสืบตืิมแล้วว่าอ่าะไรที่คนพันน่ะนะ สืบส uh ืบแล้วก็ว่าวกเขาบอกถามยังก็คือเก่าใช่ไคือเก่าเหมือนัถาม้โดายังหถามวดอันเอาปืนมาคู่่ะไโดยเขาว่าเขาบูักกันบอผู้จักกขบผัก กรณีนั่นก็จะว่ามันกับโบจักหู้จักกันอะไรโบจักบ่อรึเว่านะ่ะใดเนาะหากลุงแก้วลุงแก้วก็คือว่าเขาหู้จักกันลุงแก้วว่าเนาะคิดว่านะ,ะ,ะว่าเขาจะหู้จักกัน สำคัญนะคนเฮาเล่เนาะคนเท่ากับบูชื่อหนาเขาบอนคนที่คูฟันกับมันกับู่บอนมืดมันบะโดยทำมาอยู่แบบบอนแก้งคืออยู่ห้องมอเคลื่อนเขาไลยิ่งหนาเขาจื้อหนาเขาเขาหู่จักเขาสบายอ่นะโดยแมนลองประสานงานเจ้าหน้าที่ตำรวจเบิ้งแรกอะว่ามันเป็นอะไรคดีคืนว่าโบนำมโบได้อะไีกะ เฮาก็บ้าก็ง่เาใส่เรื่องอันตัวเรื่องคดีปืนนี่กะเดี๋ยวนี้พ่อแม่เขามาอาข่อยมาขออ้อ,อนขอย่อมลเลยกะฮ้าก็บอกไปตามไปได้ฮ้าก็ขึ้นอยู่บจับเจ้าแล้วมัน,นี้สมตมิว่าอ้อนยอมแบบไรนแต่มีการอคููข้อต่อแขนให้บอเนาะ โดยเขาค็น้าใจเขาก็ว่าอย่างนั้นแลละแต่ว่าเรื่องครับครับเด็จะต้งไมเกาล่านซิล่านเขาเขาบวชจากครับว่วเขาเขาว่าเขาิบเชีงเงินเงินเปิดสิ<อ>เดียออกเขาบวงอายขอเขาเชียงเงินเลเาเชี่งายใส่ขานําขาวไบบว้เป็นกบวง่ายเมนก่เขาเขาเขาเขเป็นคนบวมีแบบมันยอมรับ เาสิจตรืิอาไเาจะให้ันจบจบบมีเรื่องขึงใจมันจบเร็วๆบอกว่าเอากระเพะมีปัญหามำากไปไอ้รวมมูย่อมอับอับเลยเราจะให้มันจบอัแนมว่ามูยอมรับในกระทาความพิษเลยอ่ะชนะจะเห็ดก็ไปอีกเน,นาะโดยโดยชน,ะ,นะไปไปกปบ่ไปไปว่าปไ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 นไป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 ไไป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 ไน ชีโมฮแต่ครอบครัวเฮาแนบบ่อยากให้เฮ็ดกับไพเบิดบ่ออยากให้เฮ็ดอีกว่าสิหน่อยอ่าบ่อเนื่องเป็นย้นแลไรคนนี้คือคนอะไรคนเก่งเนาะทางมันเป็นปีเป็นอะไรมันคือเก่งนี่เป็นเงินเป็นเซียวเรื่องเงินพับหมกเข้ามาให้สิบล้านส่าล้านกัเป็นคนบุญเลยลกันเอากับคนหน่อเห็นใจเขาดราะว่าเอากระเช้าเงินเลยไปส่งเขาเรื่องเดือดเดือดมีแล้เนี่แหละ เห็นใจอยู่หรอกเห็นใจเขาพ่อแม่ญาี่ติพี่น้องนะเห็นใจเขาอยู่แตันผู้ชั่วนะลูกเต้านั้นบ่จักขึดนานคนชั่วนะให้ใจจะคังให้มันอยู่จักปีหนึ่งคนชั่วยพอพออก็แม่โอ้ยอ่อนอดแต่ละอ่าเออพอว่าแล้วพอก็แม่ตนได้ไปอยู่คุกโมเมนต์ว่าสิม่นสิเขาไปอยู่ลาได้เจ้าเสียเงินในเขาอีแลค่ะ เราเราเป็นคนเป็นลงตาคนหน่ยน,นะเราสสิทธิ์แมนแมนแมนลงตาคนแหละก็โมโมเพราะว่าพี่เขากะใจเขาอ่อนนะมันมันเรื่องนี่<อ>แหละเรื่องอ well. พอ่พอพ่อพ่อคนแม่คนนะ,ขนะนกเข้าใจเนาะคือลุงแก้วก<อ>็เป็นพอ่อเป็นแม่เลยแต่ว่า<อ>พามดที่ลูกกระทำนะถ้าก็ต้องบอกบอกพ่อกับแม่เขาพ่อสร้างซอนกับสร้างซอนเดอ้อลูกเจ้าเจ้าบาบนี้อย่าไปเหตุจะทำกับแบบนี้กับคนอื่นเพราะว่าตื๊ใไรมันก็บดี เขาจะให้สังคอนสุบีแล้วเขาเล่าเลาาไอ้ไทยมอสิมอสบอกมาแล้วจะให้มากให้เขามาคู่เขาเขาโคโทษโน้องน้องหนึ่ก็ได้เราอ่ะเอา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 ไปชั่นไอ้เขาเล่าว่ะใจลูกเราม่ขอโทษเออโทษคู่เขาเรามาเทนเราอ่ะอ่ขมามี้งั้นโมีคำาโดยชี้และทุกคนหนยเนาะ พ่อแม่นะคะเงินเศร้าคำเนาะถูกยากที่ตายเลยลูกยังไปหาเห็ดแนวซัวอยู่บาทหนึ่งสิบบาทมันก็บ่ได้ง่ายแต่ละคนนะเป็นคนโม่เข้าใจอันนี้เข้าใจนะโอ้คนเป็นพ่อเป็นแม่นะมันบ่มีแล้วกันหนึ่งมากกว่อีตัวลูกอ่ะแหละพังเบิ้งไม่แต่บอกเพื่อนแข่งแน่ว่าลูกเต้าเนาะคือว่าเนี่ยบางคนน่ะคกูมึนลงแก้วเอ้ยพ่อแม่ก็สุดแต่สอนแหละ มันหักมันชั่วน้ำชั่วน้ำค้นชั่วน้ำสันดานค้นว่าสิจะว่าตรงตรงใช่คือเข่าวนอกถอยท่องกะข่าวที่นี้วคําบาบางคู่คู่ดีคือลูกลูกแก้วนะบริวารย่องดอกเขาการเหดเวียกเห็ดงานยามเหดเวียกเห็ดงาน มันแบบคุกตามตามตามคพวกน้องๆนี huh. ่เขาเขายเห็ดวันนี้นั่นเมาเราแล้วว่าน้องหล่าจิตายคลิปว่ะไอเขาเขาโทษถึงเราจิตายอย่าเห็ดอีกบามเามึงบานเห็ดบมันทึกไวอีกบาทเลยเคยเช็ดก็เคยก็โนคนทึกอีกว่ะเหมันทึกไวมันเขาโทนหล่าลามขาหรนออกมาเลยคลขดเขียดแค่นเอาเขาคุกออกมาแบบรัดตีรัดขารัดพันรัดยิงกันดีกว่าได้ไหย นี่วันนี้ได้ปล่อยได้ได้บานี่ไร่ก็คือเขาว่าวอะไรเรื่องคดีอนี่นะมันขึ้นอยู่กับเขาเจ้าเป็นคู่กรณีน่ะกฎหมายบูมิธิตบูมิธิ์ตำรวจบูมิธิตจะปล่อยได้นอกจากว่าเขายอมความอย่างเดียวจังปล่อยได้เห็นว่าพ่อแม่เขาจังมาขอมาขอน้ำเจ้าน่ะ เพราะว่าตำรวจขันปอยนี่คือตำรวจพิษไดขันไปไปปอยอันไหมเขาเขาเแนมดคดมะมาเขาแล้วตามมาตำรวจแรีนชุดแล้วเขาเขาเกิดนะโงเขามาันี้าวันเเยเขาลอะไรบ่งพอดีเดือนนึ่งเนาะอะไระเดือนหนึ่งพอดีเดือนหนึ่งอนสอบตู้แล้วมอนมาตองลงกันได้เลยวัีเดือนเดือนกัว เงินกู้ก่อเขาทำอะไรสอดสีดอกมีรถจักรเขาไหนเขาจะเอาไปดึงตั้งรถจักรก่อ่าแต่ตคนตัง้งรถวเสียงเงินหลายเทิบโอ้โหแม,นแม,นแมน่นแม่ลุงมันนีเป็นแบบนี้แน่หนิคันว่าเขามาขอ<น>แหละคันว่าทางลุงกับทางนันลูกลุงแก้วอ่าถือว่าให้อภัยเนาะนให้อภัยยอมความนี่ นกแก้วกับจับลูกกับสได้ไปเส้นน้ำตำรวจอีกได้ว่ายินยอมบอกเอาเรื่องเอาความไหนนะแต,แต่จะพึ่งเส้นเด้อจะพึ่งเส้นอย่างก่อนได้จนเท่าไอเจ้าหน้าที่อย่างว้ากันขังแน่ได้จะไปเส้นสองตาสองกับข่าวได้ดดเขาต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเออลมคขังแน่ว่าเออบอกเอ,เอาเรื่องเอาความเฮายอมหลยกับมันเขาก็ว่าไปตามที่เขาต้องการแล้วโบได้เงินได้ค้ำกับ ากให้ไปขอโทษไปมัดแขนผูกข้อต่อแขนเอาต็ดควันให้แล้วเลยประมาณนั่นแหละแต่กะจังไปไปตามตามนั่นแหล,ละแล้วตำรวจ้องมี้ซปบอยบ้านหา,ากตัวฟันนี่เขาว่า่บ่เขาปัดอย่างเดียวเลยบอกปัดอย่างเดียวเลย ปัดนีอย่างเดียวนะพี่น้องข้อหมายปัดก็คือแบบว่าปฏิเสธนั่นแหละว่าบ่จักกันเนาะโดยบ่จักกันเขาหูด้ดิเขาหู้ว่ามันนักได้คันจับได้จับมันได้นักได้อเอาใหม่แล้วหาหาสิบล้านอย่งบรรลุแล้ว โยทำาไทำมผมำด้เขาเจาเขาเจ้าก็เดีอวไม่ได้ออกอีกือจับได้ผมว่านบอกว่ามันมันขยายเพื่อข่ขยายพลนออกไปลายพุแนนวบัานระบวนการนี้มัย่ขาถึงตันนี้เป็นยาำขาเช่ยวเป็นเด็กไ่ได้เหมือนก่ได้อไรถูกต้อง เอาเสียงนนักเบและเพราะว่าน้องถ้วยบัดมีบาดเทได้มีเลือดตกยางออกข้างแน่มอมีอันใบเพศใบหมอยืนยันได้จักจักเข็มพันชาวป่ายบ่สามสิบโอ้สามสิบเข็มบูเนาะมันกับพยายามขาเท่ลไรฮะมันเป็นทำให้ห่างกายได้พยายามขาเอิดพยายามขาคดีนักโทษนัก เนาะคือว่าเนี่ยมันบัดบุมีหลักฐานเนาะของผู้พันไปโดยเอาคนผิดคนได้บดทันเขาต่อตบุ๋เป็นยังตัวมุมคนสองคนเนี่ยขอโทษหล่ะจ้ะเอาไปให้ได้ขอโทษอย่มาหลักหลับขึ้นหน้าผู้มันกะพ่อแม่เขากะมาอ้อนมายอมแหละเนาะโดยตามนั่นแหละงโรงแก้วเลย จะต,ตามนั่นแล้วก็วมีได้ปรึกษาตำรวจก่อนได้อีกเจือนนึงบอกเพิ่นว่าพ่อแม่เอามายอมแล้วคอยกะคิดว่าก็อยากให้อภัยแน่คะแนนว่าเขาเปลี่ยนขเนขาแปลงใช่หรอก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ชีวานาไรเขาก็บอกคนแบบนี้แต่เขาไม่ได้ไปเชียร์เงินเชียร์ยังให้ตำรวจได้จะไปเชียร์ได้ดมีแต่เขาเพื่อกันเชียร์กันก็มาชิ้ลงกับตำรวจนั่นแหละอแล้วห่ได้มียอมด้วยเลยฉันตืีมี่เลยปุ่้มี ทำกบทำคนตอนนั้นล้านตอนนี้ล้านเขาก็าบริษัทอะไรเงินหน่วยตำรวอ่าคอยกับบ่มีเงินให้เจ้าแล้วไอาจีบิแต่จะได้เงินเงินกับว่าน้ำเขาหมดละอ่าว่าเอาน้ำเขาเขาอยากให้ลูกเขาออกอ่ะให้เขาเสียเงินออกแนนให้ตำรวจเอาเอาเอาบ่มีเอาบ่มีแล้วเขาก็พูดถือกระท่ำเก็บกันแค่พวกแห้งเลยโดยให้เงินกับ่มีเงินให้แล้วเสร็จล้วันให้กับรัม ให้กับโบราณแลเล็กหน่อยและเหมืนขอกินน้ำกินไงกับโบห้เกินนำออ้ำซีชาหาเศษและพเท่านั้าเรศสูงชุดแค่นไหนแต่ว่าต่างที่ว่าเพิ่นซอยเฮามาแล้วไปนั่งกันเลยโดย,โดยตแต่ว่าคันว่าเฮาได้ปั๊บใหม่เฮายัางว่าสิให้เพิ่นกินน้ำกิน,นไงลายเพิ่นซอยโดยว่าประมาณนั่นแหละประมาณนี้แหละลุลงแก้วเอ้ย่ามีอย่างโทรหาเขาเด้อโดยมันกะ ม,มันมันมันไปต่อบาได้เห็นเนาะโดยแล้วพอ่อแม่เขายอมแล้วก็ให้อภัยและคือจะเล้าแหละดีแล้ว นีมันจะบ่มีวิทย์เลี้ยกรรมบ่ต้องเ้องกรรมกันนี่พ่อแม่มันจะฆ่าทใส่เลยว่าจะเาลุงลุงลุงจะเอาผน้าได้เลยหรือ่าเออ้โหถ้า้าจ๊เลยกระจายน้ำนำหลยหลกลุ่มเลยอันนี้ก็เลยเดี๋วัดั้งว้เลยติว่าชิยอมยิ่งย้อมแต่่งสงคามพุ่นสงครามที่ยิ่งยยอมเคียไขครก็ดีมันจบเลยสุงวาทาท้ายเข้าไจะจเขาของูยว่ะเห็น อีกคนจะฆ่าเยอะเลยไหมระเอา้าวก็ถือว่าเอามันเข้าคุกเดือนหนึ่งหละให้มันรับกรรมเดือนหนึ่งรับกรรมสมัมตุกนรกตรันน้งกินแล้วอย่าดูห่อนยามห่อนซช่ไหมเฮ็ดเฮ็ดอีกมีแต่ว่าเสียมันอีกว่าโมแม่นว่าสีโบเฮ็ดใช้แต่ครอบครัวข่อยจะไปเฮ็ดใช้กับไผยอีกมันบูดีบ้าตอนหนามาเลดกันเมือ่อวันมาขอโทษเออกินไม ในกคุกคุกเาารได้ไี่เขาเขาสาน่จหัวดีกมนแบบไหนอ่า,น,ายอยนี่อันนี้ถึกดีๆีนะถึกถึกว่ายอมนะ้าบว,ว่าย้อมห้าโมบายกับห้ามันอยู่คุกหันจนเท่า เพินตัดสินกูแล้วจะกุ้จเดว๋ดวถ้าคดีครัวเจ๊กุีเอาคดีเอาปืนามาหน้าครูมันจะมีกฎหมายมันอยู่ดิ้อ่าเอา,เอาบทยอมควม่วน,นี่กะห่้ยสินดูหลุดปีแล้วใไดมมาเส้านี่กจ้หนุ่หนุกมเ่ททอทั้งท่อทั้งแม่ไหอืม แต่ขนาว่าบนแต่ว่า่กยังไกึาจเจนอกนน้องก็เขสิยิยอนก็เขา็อยังยไมได้ลูกเจ้าเร้บา็นี่าทน้ำเหเลูกเจ้าอีเด้สำนึกพิดแล้วก็ลูกเจ้าวะสิอ่ากูเป็นลูกสำนึกพิและบอก จำหนึกคิดแล้วจำหนึกอยู่ในศาลละศาลนเขาจำนึกคิดแล้วจำนึกจำหนึกคิดแล้ว่านนี้เราเราเราก็บอกดูเขาสำเหตคิดแรงล้ว่ะจนกล้ามาคิดว่ามาคู่เขาตัวหนาตัวหนาเขาองเกรากินกล้าวันนี้เจอสีสามแน่แล้วเมื่อเมื่อเมื่อใดเพิ่นสิไปขอโทษแลวโทรบอกไงเด้อโดยโดยเชื่อว่างสิไปเยี่ยมสิไปเบิ่งคือคืเก่งแกอ่า คือผู้ขับโม่ให้อภัยก็คือว่ามันแหละยนเจ้าคดีความเบิดตายหรือบ่ตายก็จะได้นอนอยู่คุกนันก่นแหละจ้าเอ้ยนี่ก็ถือว่าถือว่าเขากับเห็ดคนหมักเห็ดบุญเนาะคือว่าวแหละเพี้ยนคคนไทยเราลุงแก้วเนาะเขากับผู้จักกันมาหึงถ้าก็ไม่อยากจองเว้นจองกรรมกันดีแล้วลุงเอง้ ดีแล้วมันจังมันจังวิทเว้นยึดกรรมใช่คือมีแต่เรื่องแท้ว่าเรื่องน้องถวยกับแม่งกับเมียกัดเลิกกันแล้วบ่ บมาแล้วมาแลวบวกพิษกันบวกบกดีเทดแต่ว่านร่องนองเร่องนอต้องเทบเลยเราเราผมีวิญญาณั้งครอบครัวผลเลยเมื่อซอยี่อทั้งทั้งครอบครัวเพนทั้งครอบัวผมเปินมันมาอ๋อผลได้มากเคือคือจะีบบุญอะไรส็กน่อยหีบบุญมันโคบอคุณมันโคบงใหญ่เลยมาเลยอ๋อสมงบุญมันโคบเดี๋ยวก็อ่านองกีราก่อนใน่เ็กน่อยเป็นแบบไหนุว่ามีบุญใหญ่ พงใหญ่หรือคนหลายคงจะมวนเขายังติดลินเนะเยเดี๋ยวไปดไปทอดบุกามาเาอาที่บริษทเนี้วนนี้ก็เลยเลยเอาเอาไปไหนเาไปหนแล้วกดไไ้กัน ที่แรกเล็กน้อยเอากันเนาะมันก็ไมแต่ผู้ใหญ่แะมันบอกให้เขาเข้าใจอาใช้ชีวิตคู่บึ้งไเบึงบงบ้งคลิปแต่ละคนหลห่วยเมียนปะขันโบเนี่ยผมมีแต่เรื่องใส่ลุงแก้วบบบนี้วะ มาแล้วเริ谢谢 okay, ่ยเริ่ยเริยอ้าวโอเคลุงแก้วเอ้ยอ้าวอะใดก็ให้บิดให้ว่างได้บัตรนี่โดยเริยบัตรใจละลายบิ์เรียกบิดงานแล้วก็เฮ็ดผูกแขนไม่แน่โยเฮือนน่ะยฮ่นมันมันเปิดอะไรคุณต่เรื่องแค่เฮ็ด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 อะไรหาซื้อหมเฮ็ดบุญแถวนั่นแน่เป็นไปได้กันว่านั่นกับเฮ็ดของบุญตั้งของบุญในเฮ็ดบุญแน่แถวนั่นน่ะยฮ่นว่า แม่นยันว่ามันมีแนวเนาะมันคือมีแต่เรื่องแคไปบยูหันมีแต่เรื่องเกิดอุบัติเหตุรถล่างผู้เนาะที่ผ่านมาหลายอย่างโดยโดยลุงแกโดยยู่ดีไหมขึ้นเข่าก็นเด้อโดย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  คือว่ามีแต่เรื่องอยู่เลยคือว่ามีแต่เรื่องแต่ลาวมีแต่เรื่องแต่ลาวแต่กะเกิดว่าพิ่ชิาน้นไปได้ด้วยดียุดอกน้องพี่นอนะ้องเนาะคนดีตกน้ำายตกไฟบ่ใหม่อันบอกพี่น้องคือตัวชิดว่า,วาเนี่ เรื่องแบบนี้นี่ถ้าหากว่าครอบครัวหรือว่าลุงแก้วนี่บอยอมคว่ำนี่ก็ให้โตออกมาบ่ได้ดอ,อกเนาะเห็นไหมอันนี้ก็ตำรวจคือชินแนะน้ำในทางพอกับเม่ของผูกก็เหตุนี่มาล้มโดยตรงกัาลุงแก้วกับเมียมาขอโทษโดยตรงเนาะเพื่อว่าเรื่องมันชิงง่ายขึ้น หลังจากนขอโทษลุงแก้วแล้วลุงแกลล้วกลล็จะไปเชืยิน,นยอมให้เอาเรื่องเอาความเนาะหรือว่ายอมความแต่ทางเขาก็อาจสิเลียก็ตำรวจเนาะเสียงเงินเสียคําอาจสิได้ออกจบไปเนาะแต่ถ้าหากว่าต้องให้เจ้าเสียเงินในตำ,ตำรวจตำรวจกับบุก้าปล่อยตัวออกดอกเพราะว่าลูกเจ้ากระทำความผิดเนาะถ้าว่าคู่กรณียังลุงแก้วพยอมความประมาณนี้เนาะเนาะ,ะเรื่องราวประมาณนี้ประมาณนี้ เป็นยังไงก็คอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเข้ามากําลังใจกันในเด้อพี่น้องเด้ขอขมานี่เนาะขอยทุกคนทุกทานอยู่ดีมีแหง้งสู้กระาพาแข็งแหง้งวัตถุทุกคนพี่น้องกระบุญหักษาเทวดาคุ้มครองคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะทุสิตจะเสด้ดขอกล่าวคําว่าสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี